สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมีจัดมีค่ะวันนี้จะเป็นวันพุธที่ 6 กันยายนนะคะทุกท่านคะตอนนี้นะต้องรีบเข้าไปโหลดแอปพลิเคชัน MThai กันค่ะเพราะว่าตอนนี้ MThai มีกิจกรรมดีๆให้กับท่านนะคะได้จับจองเป็นเจ้าของวอลเปเปอร์พระแม่ลักษมีค่ะแล้วก็เน้นในเรื่องของความรักการเงินโชคลาภนะคะเรียกว่ารักเด่นนับเงินเลยทีเดียวอย่าลืมโหลดแอปพลิเคชัน MThai กันนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าคนที่เกิดวันพุธกลางคืนวันเสาร์แล้วก็วันศุกร์เนี่ยวันนี้หน้าที่การงานน่ะมีความก้าวหน้านะแล้วก็ยังเหมาะกับการเริ่มต้นงานตัวใหม่ด้วยนะคะหรืออาจจะมีการเรียนรู้สิ่งต่างๆเพื่อนำไปพัฒนาตัวเองนะคะแล้วก็คุณยังได้รับข่าวดีจากเรื่องงานที่ได้เคยติดต่อไว้การเงินเนี่ยอาจจะมีการติดขัดบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายสำหรับคนที่เกิดวันพุธวันจันทร์แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะวันนี้ถ้าจะพูดถึงเรื่องงานนะอาจจะดูราบรื่นนะแต่จริงๆแล้วค่ะจะต้องเจออุปสรรคในเรื่องต่างๆบ้างนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการติดต่อประสานงานเรียกว่าจะต้องเหน็ดต้องเหนื่อยในเรื่องนี้มากๆเลยทีเดียวแต่คุณดวงดีในเรื่องของการเสี่ยงโชคค่ะแล้วก็ยังมีเกณฑ์การได้รับของขวัญของฝากที่ถูกใจอีกต่างหากนะคะ คนโสดค่ะจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาตีสนิทนะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังในวันนี้เป็นเรื่องของสุขภาพนะเพราะมันมีเกณฑ์การเจ็บไข้ได้ป่วย สำหรับสีมงคลจะเป็นสีเขียวค่ะสีน้ำตาลสีขาวแล้วก็สีแดงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่จะเสริมดวงในเรื่องของการเงินนะคะในรอบสัปดาห์นี้จะมีองค์ท่านท้าวมหาพรหม เซียนแปะลงสีแล้วก็หลวงพ่อบ้านแหลมแต่ถ้าเกิดเราต้องการเสริมดวงเรื่องงานนะคะก็จะมีองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณพระพิฆเนศแล้วก็หลวงปู่ทวดค่ะสำหรับเครื่องประดับเสริมดวงนะคะในรอบสัปดาห์นี้นะเน้นทองคำนะคะหรืออาจจะใช้เครื่องประดับสีทองแทนได้ค่ะแล้วก็เพชรค่ะหามาใส่ติดตัวไว้นะเพราะว่าจะนำโชคลาภให้กับทุกๆท่าน คนที่เกิดในวันนี้นะคะหรือของเดือนกันยาช่วงสัปดาห์นี้นะถ้าเราจะทำบุญเสริมดวงวันเกิดนะคะเน้นในเรื่องของการชำระหนี้สงฆ์ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญบริจาคค่าน้ำค่าไฟก็ดีนะคะเพราะตรงนี้นะจะทำให้เรามีความก้าวหน้าในชีวิตค่ะที่สำคัญเนี่ยเวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีคนนะคะเข้ามาร่วมไม้ร่วมมือนะคะคอยอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือเราอาหารค่ะจะใส่บาตรทำบุญเลี้ยงพระนะคะจะต้องมีชื่อมงคลโดยเฉพาะคำว่าทองอยู่ในอาหารนะทองเอกฝอยทองทองหยิบตรงนี้จะเป็นเคล็ดค่ะจะหยิบจะจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองมีโชคลาภ มาดูตัวเลขกันเมื่อวานนี้ค่ะว่าตัวเลขที่วางไว้เป็นอย่างไรกันบ้างในรอบ 17.30 น.เนี่ย เลขที่ออกคือ314แล้วก็09รอบนี้ตัวเน้นเลข3ค่ะเข้ามาในหลักร้อยบน ตัวเน้นอีกตัวเลข0เนี่ยนะคะเข้ามาในหลัก10ล่างค่ะชุดจับคู่นะยังเข้า2ตัวล่างตรงๆเลยคือเลข09ส่วนในรอบ 18.30 น.และที่ออกคือ367แล้วก็49รอบนี้ตัวเน้นเลข6เข้ามาในหลัก10บนค่ะชุดจับคู่นะก็เข้ามานะคะตัวกลับของ2ตัวบนคือเลข67ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเลขเด่นประจำวันพุธที่6กันยายนนะคะในรอบ 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้ก็จะมีเลข2เลข4เลข6เลข8เลข9เน้นไปที่เลข2กับเลข4ค่ะชุดจับคู่20 21 23 25 27 04 14 34 54 74แล้วในรอบ 18.30 น.นะคะชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข1เลข7เลข6เลข5เลข3เน้นมาที่เลข1กับเลข7ค่ะชุดจับคู่10 12 14 18 19 07 27 47 87 97แล้วในช่วงเวลา 19.30 น.ค่ะชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข2เลข4เลข5เลข3เลข9เน้นไปที่เลข2กับเลข4นะคะสำหรับชุดจับคู่20 21 26 27 28 04 14 64 74 84ก็เป็นทั้ง3ช่วงเวลานะคะของวันพุธเลยค่ะทุกท่านคะการทำบุญทำทานนะจะเป็นการเสริมดวงเรื่องโชคลาภและการเงินได้อย่างดีทีเดียวค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะเข้าไปโหลดแอปพลิเคชัน MThai นะคะพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me วันนี้อาจารย์รักษ์ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ